สวัสดีครับ มาแกงหน่อไม้กันนะครับ ผมก็ จะต้มหน่อไม้ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะ ให้มันสุกให้มันหวานก่อนเนาะนะฮะ ให้มันหวานนิดๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ พริกแกงกะทิหมูเข้าไปเนาะนะฮะ ใครทำเหมือนผมบ้างเอ่ย นะครับ อ่าได้ที่แล้วนะครับ ลงกระทะกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ สีสันเป็นอย่างไรครับ
สีสันแค่นี้ พอจะมีความอร่อยไหมเนี่ย
พูดทับซ้อนวิดีโออีก อ่า ครับผม
ที่ไม่มีลุยวิสตอง
กินไม่ได้ก็ต้องกินแล้วครับทีนี้
<laughs> มีแต่ใบมะกรูด นะฮะ แกงหน่อไม้ใส่หมู นะฮะ อร่อยหรือไม่อร่อย นะครับ มีใบมะกรูดโปะหน้านิดหน่อย นะฮะ มีอะไรใส่อย่างนั้นนะครับ จะใส่ผักหญ้าไปด้วยก็คงจะกินไม่ได้ <laughs> ก็เลยใส่แค่นี้ หาหมูเจอไหม หาหมูเจอไหม บอกแล้วว่าแกงหน่อไม้ มาได้เวลากินข้าวครับ ได้เวลากินข้าวครับ แกงเสร็จแล้ว แกงหน่อไม้ใส่หมู